ป๊อดพี่น้อง อดที่จะถ่ายไม่ได้นะคะ สวยงามอีหลี อยากให้พี่น้องได้เห็นเวลาเขาลงมาปุ๊บแล้วเขาจอดลง เขาเรียกว่าจับพร้อมกันไม่ได้เจ้าเอ้ยเบิ่งดูนี่ ฝนตกลินลินนะคะบรรยากาศเบลเยียมวันนี้ เนาะตอนเช้านี้เขาจะมาแบบเงียบๆไม่มีเสียง อันนี้ไม่มีเสียงดังไม่รบกวนปู่นะคะช่วงนี้ปู่กำลังหลับเพิ่งจะได้นอนเมื่อกี้ โอ้ยเจ้าเบิงเอาเด้อสิบอกให้ค่อยทายให้เจ้าเบิงจังได้พี่น้องเอ้ย ดูดิเนี่ย ห้ามเสียงดังเขาก็ไม่ดังนะคะยายจ๋าบอกว่าอย่าเสียงดังนะ ปู่นอน เหมือนเขารู้นะ เมื่อวานนี้เขาแวกแวกลุมกันมาเยอะมาก พี่น้องคะ สวยไหม ธรรมชาติแสนสวยมาให้ชม กันทุกเช้าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเด้ สดชื่นขนาดไหน แก้วแก้ววันนี้รู้สึกว่านกเสียง เขาจะเงียบมากเหมือนปิดโอกาส ให้ปู่ได้นอนหลับดีๆเนาะในตอนนี้นะคะ นี่ ไม่ทะเลาะกันมาแบบเงียบๆบางทีนี่ มานี่เสียงดังสนั่นหวั่น